หวานครับ เอาพี่น้อง มาจะไปยำหอยนางรมสู่กินนะพี่น้องเด้อ เสียบๆน้ำกันมานี่เอาใส่น้ำตาลเคี่ยวลงไป ใส่ลงไปแล้วก็ ใส่ พริกเผาลงไปนะพี่น้อง สูตรง่ายๆครับวันนี้ พริกเผายกสอนสอนสองสอน พริกเผาพี่น้องใส่ลงไป เฮ็ดกินสูตรง่ายๆครับ นาวลงไป ใส่น้ำปลาลงไปน้ำ จงนัวครับ ซิมกันพี่น้อง เข้มข้นแล้วได้บ่เนี่ย เอาใส่ลงไปที่เด็ดเลย ตะไคร้ หอมพี่น้อง น้ำเจียวลงไป สูตรง่ายๆเลย ตามด้วยหอยนางรม จัดไป1 กิโลพี่น้อง หอยนางรมตัวใหญ่อวบเลย ง่ายๆเลย ใส่หอมออกไปกับ ยอดกระถินนำ นะเพิ่มความเผ็ดเข้าไปจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง ใส่ความเผ็ดเข้าไปอีกนิดนึง สูตรเฮ็ดกินเองพี่น้องง่ายๆเลยเอา เรียบร้อยบัดนี้เอาเสียบๆด้วยกันพี่น้อง ง่ายเลยเอา เสียบๆด้วยกันครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับเอามานี่มาผู้เดียวพี่น้องได้ยำหอยนางรมทรงเครื่องพี่น้องตัวใหญ่ๆอวบๆด้วยพี่น้องเด้อคนน่ะโอ้ย น้ำเข้มข้นขนาดเด้ มาแซ่บๆด้วยกันพี่น้องยำเองแล้วก็มีแนวแกล้มเนาะยอดผักกฐินอ่อนๆแล้วก็ผักสะระแหน่พี่น้อง แล้วก็หอมเจียว กรอบๆเลยมาพี่น้องแซ่บด้วยกันพี่น้องกินผู้เดียวมื้อนี้ ลงทะเลกันจักมื้อ มื้อก่อนเอามากินคือแซ่บพี่น้อง จัดอีกก่อน ตัวใหญ่ขนาดเว้ย พอเนาะ แซ่บของแท้พี่น้อง <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเนี่ย ยายกับพี่ สดอย่างเดียวเนี่ย หวานขนาด หวานพี่น้อง หวานครับ รสก่อนไม่ยำแซ่บพี่น้อง วันนี้ ไม่ยำอีกติดใจ สดๆเลย หวานนัวดีเลยพี่น้อง กรอบใส่กันดีขนาด หวานนะพี่น้อง มันสด เข้ากันแล้วกับยอดผักกระถิน <laughs> พี่น้อง หยอดแล้วมาหลายอยู่ หลายเลย หวานเนี่ยครับ แซ่บของแท้พี่น้อง หวาน เอามายำบ่ต้องใส่หยังหลายพี่น้อง เอามาพร้อมกับ เครื่องมันก็มาให้เลยครบเลย เฮ็ดง่ายๆเลยเนาะ แซ่บคือกัน เอาทา สดเต็มปากเต็มคำเลยพี่น้อง ทำมันถ่ายแล้ว หวานหน่อยพี่น้อง ยำหอยนางรมทรงเครื่องแซ่บของแท้พี่น้องเนาะเอามายำเองนะครับก็มื้อนี้กินผู้เดียวพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากผู้ใดเข้าเบิ่งก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งเฮ็ดคลิปดีๆนะครับเนาะมื้อนี้ก็เป็นอาหารทะเลยำหอยนางรมหวานอวบเลยพี่น้องตัวใหญ่อวบ แซ่บของแท้นะครับเนาะเอามื้อ คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ